เรียกว่าปิดฉากลงอย่างสวยงามแล้วนะครับสำหรับทีมรวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาลหรือว่า Guardians of the Galaxy หลังจากที่ผู้ให้กำเนิดหนังชุด Guardians of the Galaxy อย่างเจมส์กันซึ่งทำหน้าที่กำกับมาทุกภาคในไตรภาคได้ย้ายบ้านไปเป็น ซี อี โอ ของ ดี ซี อี ยู อย่างชัดเจน
I'm the co-C E O of D C Studios.
แล้วก็ออกปากแบบชัดๆเลยครับว่าจะไม่มี Guardians of the Galaxy Volume โฟร์ แน่นอนครับ ซึ่งเราในฐานะคนดูหนังต้องยอมรับนะครับว่าหนังชุดนี้จบแล้วก็ปิดฉากลงได้อย่างค่อนข้างสวยงามครับในฐานะไตรภาค Guardians of the Galaxy ทุกอย่างดูลงตัวแล้วก็ถูกวางแผนมาอย่างแนบเนียนสอดรับกันตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคที่สามครับ อย่างชื่อจริงของ Rocket ที่ High Evolutionary เรียกอยู่ตลอดเวลาว่า Subject แปดสิบเก้า พี สิบสาม มันก็เป็นสิ่งที่ปรากฏแล้วก็ถูกวางเอาไว้ตั้งแต่หนังภาคแรกครับ
Subject eight nine P one three, drop your weapon.
แต่อย่างไรก็ตามครับขึ้นชื่อว่าหนังไตรภาคที่กินระยะเวลาไม่น้อยอย่าง Guardians of the Galaxy ตลอดระยะเวลาในการพัฒนาโปรเจกต์หนังแต่ละภาคแต่ละภาคโดยทั้งตัวเจมส์กันเองก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาบ้างครับว่าหนังชุด Guardians of the Galaxy มีบางช่วงบางตอนที่มีการปรับเปลี่ยนจากแผนการที่มีการตั้งต้นไว้ตั้งแต่แรกไม่น้อยครับ ไม่ว่าจะเรื่องราวของตัวละครกาโมราที่เจมส์กันให้สัมภาษณ์นะครับว่าความเป็นจริงแล้วตัวละครกาโมราของโซซานาดาตัวนี้มีแผนจะต้องเสียชีวิตไปตั้งแต่ Guardians of the Galaxy Volume สอง ครับตามท้องเรื่องเนี่ยเจมส์กันวางบทเอาไว้ให้ตัวละครกาโมรามีการเสียสละในฉากต่อสู้ฉากหนึ่งในเรื่องครับ ประกอบกับข้อมูลที่เจมส์กันเล่านะครับว่าตัวนักแสดงเองอย่างโซซาดาน่าเนี่ยเธอก็ไม่อยากจะเล่นหนังชุดนี้ต่อครับเธอรู้สึกว่าเพียงพอแล้วกับการรับบทกาโมรามาสองภาค แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้บทเรื่องราวการเสียสละและการเสียชีวิตของตัวละครกาโมราในหนังชุด Guardians of the Galaxy Volume สอง เป็นสิ่งที่ทางทีมผู้บริหารครับซึ่งนำโดยเควินไฟกีและพี่น้องรุโซที่ดูแลเส้นเรื่องหลักของจักรวาลมาเวลณขณะนั้นรู้สึกว่าการให้กาโมราตายใน Guardians ภาคที่สองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ครับทางฝั่งของ Guardians of the Galaxy ที่นำโดยเจมส์กันกับทางฝั่งของภาพรวมภาพใหญ่ของ Marvel Cinematic Universe ที่ขณะนั้นดูแลโดยพี่น้องรุโซก็เลยต้องมีการหารือกันครับเรื่องราวของชะตากรรมของตัวละครกาโมราและสุดท้ายมันก็ลงเอยอย่างที่เราเห็นครับเขาเลือกจะใช้เรื่องราวชะตากรรมของตัวละครกาโมราให้มันมีผลกระทบต่ออารมณ์คนดูในหนังเรื่อง Avengers Infinity War ครับ เมื่อไม่สามารถเสียสละชีวิตกาโมราในหนัง Guardians of the Galaxy Volume สอง ได้แล้วนะครับ เจมส์กันมีเรื่องหนึ่งที่ต้องตัดสินใจครับ และเป็นเรื่องที่เจ้าตัวยอมรับว่ามันเครียด และเป็นเรื่องที่แกกลัวที่จะต้องตัดสินใจมากครับ เพราะเจ้าตัวรู้สึกว่าถึงกาโมราจะไม่ตาย แต่มันควรจะต้องมีตัวละครหลักตัวใดตัวหนึ่งเสียสละชีวิตในหนังภาคที่สองครับ เจมส์กันเล่าแบบติดตลกนะครับว่าแกไม่รู้จะให้ตัวละครไหนตายดีครับ สุดท้ายก็เลยหันมาเจอกับนักแสดงที่เป็นนักแสดงคู่บุญ แล้วก็ร่วมงานกันมานาน เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี แล้วก็น่าจะพูดคุยกันรู้เรื่องที่สุดครับ นั่นก็คือไมเคิล รูเกอร์นั่นเองครับ นั่นก็เลยกลายเป็นสาเหตุเล็กๆ สาเหตุหนึ่งครับ ที่เจมส์กันตัดสินใจเขียนบท Guardians of the Galaxy Volume ทู ให้จบลงตรงที่ยอนดูเสียสละชีวิตของตัวเอง และในขณะเดียวกันบทบาทของตัวละครที่แสดงโดยไมเคิล รูเกอร์ก็หมดบทในจักรวาลมาเวลไปโดยปริยายครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาจนถึงวันนี้ไม่ว่าจะการตัดสินใจเปลี่ยนจังหวะการเสียสละชีวิตหรือว่าการตายของตัวละครกาโมรากับการตัดสินใจจะต้องเสียสละชีวิตตัวละครยอนดู ในหนังภาคที่เราได้ดูกันไป ชัดเจนครับว่าผลของมันก็คือทั้งสองจังหวะเป็นการตัดสินใจที่ผมว่าถูกต้องมากๆสำหรับจักรวาลมาเวลครับ นอกจากเรื่องราวของกาโมรากับยอนดูแล้วนะครับ ต้องยอมรับครับว่าจักรวาลมาเวลที่นับตั้งแต่ Iron Man ภาคแรกในปี สองพันแปด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้โหกินระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าเราในฝั่งของคนดูจะรู้สึกว่าจักรวาลมาเวลเขาช่างผูกเชื่อมกับเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในจักรวาลได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวเหลือเกิน ราวกับว่าพวกเขาวางแผนทั้งหมดเอาไว้ตั้งแต่ต้น แต่กลับกลายเป็นว่าตามข้อมูลที่มีการเปิดเผยมานะครับ เราจะพบว่ากว่า สิบ ปีที่ผ่านมาของ Marvel Cinematic Universe เขามีการแก้ไขปรับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในจักรวาลมาเวลอยู่ตลอดเวลาครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดตัวละครหนึ่งนะครับก็คือตัวละครที่มาจากหนังชุดทอโลกินั่นเองครับ โลกิปรากฏตัวในหนังเรื่องทอภาคแรกเป็นครั้งแรกนะครับในฐานะตัวร้ายแท้ๆเลยครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเสน่ห์ของนักแสดงอย่างทอมฮิดเดิลสตันที่ตีความตัวละครโลกิออกมาได้อย่างน่าสนใจ ประกอบกับมิติของตัวละครโลกิที่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคนดูหรือฝั่งของผู้สร้างก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันมีเสน่ห์และมันก็น่าสนใจมากๆครับ นั่นทำให้ตัวละครโลกิกลายเป็นตัวละครที่อยู่กับ Marvel Cinematic Universe มาไม่น้อยกว่าตัวละครอื่นๆครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆมีการเพิ่มมีการเติมมิติของตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับ หนักขนาดที่ว่าใน Avengers Infinity War สุดท้ายทาง Marvel Studio ตัดสินใจทำให้ตัวละครโลกิเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของธานอส แต่กลับกลายเป็นว่าในที่สุด Marvel Cinematic Universe ก็ไม่อยากสูญเสียโลกิไปครับ กลับมามีซีรีส์โลกิซึ่งเล่าเรื่องราวของตัวละครโลกิที่มาจากโลกคู่ขนานเพิ่มเติมขึ้นมาจนถึงวันนี้ยังไม่จบเลยครับ
I'd never do it again.
นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีตัวละครตัวอื่นๆครับที่มีข้อมูลมาว่าเราเกือบจะได้เห็นฉากที่ตัวละครเหล่านี้เสียชีวิตในหนังของจักรวาลมาเวลครับไม่ว่าจะเป็นใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ในหนังเรื่องนี้นะครับเราจะจำได้ว่าหนังหมอแปลกภาคสองเนี่ยมีฉากที่ Earth แปดสามแปด ครับซึ่งเป็นฉากที่เราได้เจอกับตัวละครจาก Illuminati ใช่ครับชะตากรรมของ Illuminati ไม่ว่าจะเป็น มิสเตอร์ Fantastic รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยไอ้ที่จบชีวิตลงอย่างน่าเวทนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้แล้วครับเพียงแต่ว่าในฉากที่เกิดขึ้นนะครับฉากความคลั่งของตัววันด้าแม็กซิมอฟหรือว่าณขณะนั้นเราเรียกเธอว่า Scarlet Witch เนี่ยเธอไม่ได้ฆ่าแค่ Illuminati ที่เราเห็นในเรื่องครับมีตัวละครอีกสองตัวครับที่ความจริงมีการวางแผนเอาไว้ว่าจะเสียชีวิตในฉากเดียวกันครับ ตัวละครแรกก็คือคู่หูของ Doctor Strange อย่างวองครับที่มีภาพวองตายแบบไม่น่าดูมากๆจาก concept art ปรากฏมาครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งตัวละครครับอีกหนึ่งสมาชิกของ Illuminati จาก Earth แปดสามแปด นะครับตัวละครจาก Doctor Strange เช่นเดียวกันครับโมดอร์ที่ก็ถูกวางแผนเอาไว้ว่าเขาควรจะตายในฉากนี้เช่นเดียวกันซึ่งภาพ concept art ที่ชวนสยองขวัญคู่นี้นะครับมาจากฝีมือของ Rob Bliss ซึ่งเป็น concept artist อีกหนึ่งท่านจาก Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับ Spider-Man No Way Home ครับ อันนี้ spoil นิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู Spider-Man No Way Home เนี่ยถ้าไม่อยากจะโดน spoil ก็หลบไปก่อนได้นะครับ ผมกำลังจะพูดถึงกรณีการเสียชีวิตของตัวละครสำคัญตัวหนึ่งในเรื่องครับนั่นก็คือตัวละคร Aunt May หรือว่าป้าเมย์ของปีเตอร์ปาร์เกอร์นั่นเองครับ ถ้าใครจำได้ในเรื่อง Spider-Man No Way Home ป้าเมย์เธอเสียชีวิตด้วยน้ำมือของไอ้กรีมกอบลินที่เดินทางมาจากโลกคู่ขนานครับแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราไปขุดดู storyboard ดั้งเดิมนะครับ storyboard ที่เขียนโดย storyboard artist ฟิลแลงวันที่เจ้าตัวเอามาเผยแพร่ไว้ในโซเชียลมีเดียนะครับจะเห็นว่า ฉากเสียชีวิตของป้าเมย์ในเรื่อง Spider-Man No Way Home เป็นสิ่งที่ถูกวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้นครับเพียงแต่ว่าเหตุแห่งการเสียชีวิตของป้าเมย์เนี่ยตามแผนดั้งเดิมไม่ได้เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่เราได้ดูใน Spider-Man No Way Home ครับตาม storyboard ที่มีการทำเอาไว้เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะน้ำมือของตัวละครมิสซิริโอครับ ตามเรื่องราวที่เล่าเอาไว้ในสคริปต์ต้นฉบับนะครับเป็น draft แรกๆของ Spider-Man No Way Home เนี่ยกำหนดให้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ปล่อยให้มิสซิริโอรอดชีวิตไปได้ครับ แต่สุดท้ายไอ้วายร้ายที่เขาดันไว้ชีวิตเนี่ยกลับมาทำให้ป้าของเขาเสียชีวิตไปครับมันจึงทำให้สไปเดอร์แมนหรือปีเตอร์ปาร์เกอร์รู้สึกผิดแล้วก็โทษตัวเองที่เป็นสาเหตุให้ป้าเมย์เสียชีวิตเป็นอย่างมากครับแต่สุดท้ายพล็อตดังกล่าวก็ไม่ได้ใช้งานนะครับเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรื่องราวภาพใหญ่ที่ Spider-Man No Way Home ภาคนี้เล่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควรจากฉบับที่เราได้เห็น storyboard ครับในขณะที่อีกหนึ่งเหตุผลเนี่ยผมว่าเขาคงเบื่อแล้วล่ะครับกับไอ้มุกปีเตอร์ปาร์เกอร์ปล่อยให้คนชั่วหลุดไปแล้วสุดท้ายมันย้อนกลับมาทำร้ายคนสนิทของตัวเองแบบนี้ครับ
Stay back!
มาที่อีกหนึ่งตัวละครครับที่ทาง Marvel Cinematic Universe ต้องตัดสินใจครับว่าจะให้ตายหรือว่าจะให้รอดดี ผมกำลังหมายถึงตัวละครใหม่ในจักรวาล Marvel ณวันนั้นนะครับ วันที่หนัง Avengers Age of Ultron กำลังเข้าฉายครับ และตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือ Pietro Maximoff หรือว่า Quicksilver ของจักรวาล Marvel นั่นเองครับ ถ้าทุกคนจำได้นะครับชะตากรรมของเปโตรแม็กซิมอฟเนี่ยจบลงในสงครามที่โซโคเวียเนี่ยด้วยการเสียชีวิตครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วณเวลานั้นนะครับ ทั้งจอชวีดอนผู้กำกับเควินไฟกีที่เป็นโปรดิวเซอร์รวมทั้งนักเขียนที่ทำหน้าที่ดูแลบทให้กับ Avengers Age of Ultron เนี่ยต้องตัดสินใจหนักมากนะครับ ก็คือเราจะให้เปโตรแม็กซิมอฟไปต่อหรือว่าเสียชีวิตในหนังเรื่องนี้ดี สุดท้ายแล้วจอชวีดอนตัดสินใจถ่ายทำฉากของเปโตรแม็กซิมอฟเอาไว้ สอง แบบครับ ทั้งแบบที่ตายและแบบที่รอดชีวิต แต่ท้ายที่สุดแล้วทางสตูดิโอตัดสินใจว่าให้เปโตรแม็กซิมอฟเสียชีวิตไปในหนังเรื่อง Avengers Age of Ultron ไปเลย น่าจะส่งผลดีกับจักรวาลโดยรวมมากกว่าครับ เพราะ ก่อนหน้าที่จะถึงภาพยนตร์เรื่อง Avengers Age of Ultron เนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะแฟน Marvel หรือไม่ก็ตามนะครับ หลายคนที่ติดตามหนังของ Marvel Cinematic Universe มาณช่วงเวลานั้น รู้สึกไม่ค่อยจริงจังกับการเสียชีวิตของตัวละครในจักรวาลสักเท่าไหร่ครับ เพราะมีหลายตัวละครครับที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วมันก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง ดังนั้น เพื่อให้ความตายของตัวละครหลักในเรื่องมันดูจริงจัง และให้ความสูญเสียมันดูเป็นความสูญเสียจริงๆ การเสียสละตัวละครเปโตรแม็กซิมอฟไปก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีครับในขณะเดียวกันทาง Marvel Cinematic Universe ก็ออกมาพูดค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าไอ้ที่หลายคนสงสัยว่าพวกเขาตัดสินใจไม่ให้ Quicksilver หรือว่าเปโตรแม็กซิมอฟของพวกเขาไปต่อเนี่ยในตอนนั้นมันเป็นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ที่คาบเกี่ยวระหว่างดิสนีย์กับ Fox หรือไม่ความจริงแล้วเรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นครับ ถ้า Marvel ยังอยากจะใช้ตัวละครนี้อยู่ก็สามารถใช้ต่อได้ครับ ประเด็นหลักของ Marvel Cinematic Universe ณเวลานั้นที่ตัดสินใจ เป็นเรื่องของน้ำหนักของเรื่องราวที่กำลังเล่าอยู่มากกว่าครับ นอกจากเรื่องความเป็นความตายกับชะตาชีวิตของตัวละครนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องพล็อตหลักของเรื่องราวที่เราได้ดูใน Marvel Cinematic Universe ครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูตลอดระยะทางในการพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆของ Marvel เราจะเห็นได้ว่าทาง Marvel Cinematic Universe มีการปรับมีการเปลี่ยนแผนอยู่ตลอดเวลาครับ นั่นทำให้เรื่องราวที่พวกเขากำลังจะเล่าจำเป็นจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ และหนึ่งในกรณีของการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจที่สุดครั้งหนึ่งก็คือ Spider-Man No Way Home กับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปตอนที่ Marvel Cinematic Universe ประกาศหนังที่จะอยู่ใน MCU Phase ที่ สี่ ครับ ซึ่ง Doctor Strange in the Multiverse of Madness อยู่ในแผนของเฟส สี่ ตั้งแต่ต้นครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราสังเกตดู Spider-Man No Way Home ไม่ได้อยู่ในเฟสดังกล่าวครับ แต่กลับกลายเป็นว่าด้วยเหตุผลทาง production ประกอบกับเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดในช่วงระยะเวลานั้น มันส่งผลให้สุดท้ายแล้วนะครับ Spider-Man No Way Home จำเป็นจะต้องเข้าฉายก่อน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ซึ่งตรงนี้มันส่งผลอย่างไร ส่งผลอย่างมหาศาลครับ เพราะความจริงแรกเริ่มเดิมที จักรวาลมาเวลตัดสินใจจะเล่าเรื่องราวของ Multiverse โดยเริ่มต้นที่ Multiverse of Madness ของ Doctor Strange ก่อนครับ ดังนั้นเมื่อ Doctor Strange โดน Multiverse ใน No Way Home ของ Spider-Man ตัดหน้า มันจึงทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับ Multiverse ของ Stephen Strange ที่แทบจะไม่มีเลยตอน Spider-Man No Way Home ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว Doctor Strange เองต้องรู้จัก Multiverse จาก Multiverse of Madness ก่อนครับ จึงจะมาเกิดเรื่องราวใน No Way Home ซึ่งนั่นมันน่าจะ make sense กว่าครับ
I'm sorry, kid.
ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องราวของอเมริกันชาเวสตัวละครที่มีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติคู่ขนาน ความเป็นจริงแล้ว เธอก็ถูกวางเอาไว้ให้มีบทบาทในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ในระดับที่ถ้าเราย้อนกลับไปดูconcept art ที่เคยวาดเอาไว้ ตัวเธอเคยปรากฏตัวมาพร้อมๆกับตัวละครจาก Spider-Man No Way Home ครับ นี่มันจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเหตุการณ์ Multiverse ใน Spider-Man No Way Home มันถึงดูไม่ค่อยสอดคล้องและดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่ามันถูกผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงลำดับการฉายครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้า Spider-Man No Way Home ฉายตามหลัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness จริง ๆ แล้วก็หลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องราวของจักรวาลคู่ขนานใน Spider-Man No Way Home มันน่าจะ make sense ขึ้นกว่านี้อีกเยอะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีพล็อตย่อยๆ อีกหลายๆ พล็อตนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางของ Marvel Cinematic Universe ครับ ไม่ว่าจะเป็นใน The Avengers ที่ Joss Whedon เคยรู้สึกว่าตัวร้ายหลักของ The Avengers อย่างโลกิมันดูเลวไม่พอครับ นั่นทำให้แผนแรก ๆ ของหนังชุด The Avengers จอร์จวีดอนมีการใส่ตัวละครที่เป็นตัวร้ายอีกตัวเข้าไปครับ นั่นก็คือตัวละครซึ่งเป็นลูกชายของโอบาไดสแตนครับ เข้ามาเป็นตัวร้ายร่วมกับโลกิ แต่สุดท้ายทั้งสตูดิโอและเควินเฟกีไม่ซื้อครับ เราก็เลยได้เห็นโลกิเป็นตัวร้ายตัวเดียวใน The Avengers หรือในหนังเรื่อง Eternals นะครับ งานของโคลอีเจ้าครับ หนังเรื่องนี้ตัวผู้กำกับโคลอีเจ้าเอง ก็มีการวางแผนตอนจบเอาไว้ต่างจากที่เราได้ดูในโรงภาพยนตร์ครับ ซึ่งตามการให้สัมภาษณ์ของโคลอีเจ้านะครับ เจ้าตัวให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเธอวางแผนฉากจบของ Eternals เอาไว้ ให้ตัวละครทุกตัวที่เป็นพวก Eternals เนี่ยกลับขึ้นยานโดยที่โดนลบความทรงจำออกไปจนเกลี้ยงแล้วครับ แล้วทุกคนก็กำลังจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจครั้งใหม่ โดยจำเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เลยไม่ได้ครับ ซึ่งอันนี้โคลอีเจ้าพูดชัดเจนครับว่า ตอนที่เธอนำเสนอไอเดียนี้ให้กับทางสตูดิโอว่าหนัง Eternals ของเธอจะจบประมาณนี้ ไม่มีใครซื้อเลยครับ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอจะทำแบบนั้นทำไมไม่เข้าใจไม่เห็น make sense เลย เธอไม่รู้เลยว่านี่คือหนัง Marvel กับ Marvel Cinematic Universe สิ่งที่คนดูต้องการในตอนท้ายก็คือเขาพวกเขาต้องการตื่นเต้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตมากกว่า ตอนจบแบบ art art ของ Eternal ที่โคลอีเจ้าคิดเอาไว้ก็เลยตกไป แล้วก็กลายเป็นแบบที่เราเห็นครับ
I'm Eros.
นี่แหละครับ เรื่องราวการปรับปรุงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนตลอดเวลาของ Marvel Cinematic Universe ตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของเรื่องราวดังกล่าวครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งที่ผมว่ามันสามารถยืนยันได้ครับว่า Marvel Cinematic Universe ที่ดูสมบูรณ์แบบณปัจจุบันนี้ พวกเขาไม่ได้มีการวางแผนระยะยาว มีการวาง roadmap เป็น สิบ ยี่สิบ ปี แล้วตัดสินใจเดินตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเป๊ะๆครับในทางกลับกันเราจะเห็นได้ว่าจักรวาลขนาดใหญ่อย่าง Marvel Cinematic Universe ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นสูงครับ อะไร work เราสานต่อแล้วก็ขยายให้มันใหญ่โตต่อไป อะไรไม่ work พวกเขาก็สามารถตัดทิ้งและไม่ทำมันต่อได้ ถึงแม้ว่าแผนดั้งเดิมจะถูกกำหนดให้ใช้ตัวละครนั้นๆก็ตามครับ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่ผมเชื่อว่ามันคืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้ Marvel Cinematic Universe ประสบความสำเร็จ และสามารถขึ้นไปแตะคำว่าจักรวาลภาพยนตร์อันดับหนึ่งได้อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ แต่จากนี้ไปพวกเขาจะสามารถกลับไปทวงบัลลังก์ของตัวเองคืนได้หรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามต่อไปในอนาคตครับ <laughs>